สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวอาเซียนรุมสับเละ เกี่ยวกับค่าลิขสิทธิ์ซีเกม แปดแสน เหรียญ แต่เขมรอ้างไทยปล่อยเฟคนิวส์ โดยแอดมินเพจ ASEAN FOOTBALL ได้โพสต์เอาไว้ว่า แฟนกีฬาชาวไทยกำลังประสบปัญหาไม่สามารถรับชมการแข่งขันซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ได้ หลังจากที่ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย หรือกกท.ออกมาเปิดเผยว่า ไทยจะไม่ซื้อลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสอง มูลค่า แปดแสน ดอลลาร์ จากเจ้าภาพกัมพูชา นี่เป็นการขึ้นราคาอย่างพรวดพราด เมื่อเปรียบเทียบกับซีเกมส์ก่อนหน้านี้ที่ประเทศเวียดนาม ในราคาแค่ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์เท่านั้น ปัจจุบันมีเพียงแค่ สอง ประเทศนอกเหนือจากเจ้าภาพ ที่ได้รับสิทธิ์การถ่ายทอดสดซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม นั่นก็คือเวียดนามและมาเลเซีย จากนั้นก็มีชาวอาเซียนเข้ามาคอมเมนต์เกี่ยวกับประเด็นนี้มากมายเลยนะครับ โดยท่านแรกเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า ราคาแพงมาก มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวกัมพูชาครับ สำหรับกัมพูชาไม่เคยพูดถึงราคานี้ แต่ฝ่ายไทยชอบสร้างความขัดแย้งมาโดยตลอด เพราะกัมพูชาใส่กุนขแมร์ลงไปในซีเกม การกล่าวหากัมพูชาถือเป็นเรื่องตลก ไม่เป็นความจริง ถ้าหากคนไทยมีนิสัยแบบนี้ ก็อย่าเข้ามาแข่งขันซีเกมในกัมพูชาเลย เพราะว่าพวกคุณเป็นพวกชอบก่อเรื่อง คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวอินโดนีเซียตั้งคำถามว่า ประเทศไทยไม่ใช่ประเทศร่ำรวยหรอ ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวกัมพูชาครับ คนไทยมักจะเชื่อข่าวบ้าๆบอๆในประเทศของพวกเขา เป็นเรื่องที่แต่งขึ้นและกล่าวหาล้วนๆเลย มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า กัมพูชาเป็นเจ้าภาพซีเกมครั้งแรก แต่ไทยไม่ยอมซื้อลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสด คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวกัมพูชาครับ Fake News ฝ่ายกัมพูชายังไม่มีการขึ้นราคา ต้องรอสำหรับการประชุมเจรจากันในครั้งต่อไป และราคาจะเป็น แปดหมื่น ดอลลาร์ ฝ่ายกัมพูชาไม่ได้เป็นผู้ตั้งราคา แต่ฝ่ายไทยเป็นผู้แต่งเรื่องขึ้นมา ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามตั้งคำถามว่า เวียดนามซื้อไปแล้วหรอ มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียครับ บางทีถ้าหากอินโดนีเซียเป็นเจ้าภาพ ประเทศอื่นๆในอาเซียน ก็คงจะไม่สามารถซื้อลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดได้ คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า ณ จุดนี้ คนไทยควรรับชมผ่านช่องทีวีของเวียดนาม แล้วมาดูพร้อมกัน แต่เงินจำนวน แปดแสน ดอลลาร์ หรือเกือบ หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านดอง ถือว่าไม่น้อยเลยทีเดียว ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวกัมพูชาครับ พวกเขารู้ราคาได้ยังไง ในเมื่อยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการจาก เอ็น โอ ซี ซี เลย มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า เป็นเจ้าภาพที่แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์ซีเกม คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวอินโดนีเซียครับ กัมพูชาน่าจะเป็นเจ้าภาพที่แย่กว่าฟิลิปปินส์ซะอีกนะ ผมหมายถึงไม่มีกีฬาฟุตซอลและกีฬายิงธนูด้วย พวกเขาอาจจะไม่เอากีฬาแบดมินตันเข้าร่วมแข่งขันก็ได้นะ เพราะนั่นมันไม่ใช่กีฬาที่ถนัดของพวกเขา จากนั้นก็มีชาวเวียดนามเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า โชคดีที่กัมพูชาเล่นฟุตบอล ไม่งั้นก็คงจะยกเลิกกีฬาฟุตบอลเหมือนกัน ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า ยินดีต้อนรับสู่เวียดนาม มาดูซีเกมกับพวกเราสิ มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวกัมพูชาครับ มีแค่รัฐบาลไทยเท่านั้น ที่อนุญาตให้ประชาชนซื้อขายกัญชาอย่างถูกต้องตามกฎหมาย <laughs> ของขาดก็ช่วยลดความคลุ้มคลั่งลงหน่อยสิ คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า ซีเกมครั้งที่ สามสิบเอ็ด จัดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศเวียดนาม ลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดโดยหน่วยงาน เอส เอ ที ราคาเพียง หนึ่งหมื่น ดอลลาร์เท่านั้น และซีเกมครั้งที่ สามสิบ เจ้าภาพฟิลิปปินส์ก็ขายลิขสิทธิ์เพียง ห้าพัน เหรียญเท่านั้น กัมพูชากำลังคิดอะไรอยู่ ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวมาเลเซียครับ ว้าว เวียดนามเป็นประเทศร่ำรวย จากนั้นก็มีชาวเวียดนามเข้ามาตอบใต้เมนูว่า เวียดนามต่อรองราคาเก่งมาก พวกเราซื้อลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง ในราคา สิบสี่ ล้านเหรียญ ส่วนไทยซื้อในราคา สามสิบสาม ล้านเหรียญ ทั้งหมดมันเกี่ยวข้องกับการเจรจา และก็มีชาวเวียดนามอีกท่านเข้ามาตอบใต้เมนูว่า เวียดนามไม่ใช่ประเทศยากจน แต่เวียดนามเก่งในเรื่องของการเจรจาต่อรอง มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวกัมพูชากล่าวว่า มันไม่ใช่ความจริง แปดแสนเหรียญ มันเป็นแค่ข่าวลือบ้าๆบอๆ ที่รัฐบาลไทยสร้างขึ้นมาเพื่อสร้างความสับสนให้กับประชาชนและประเทศอื่นๆในอาเซียน ทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับการถ่ายทอดสด มันต้องมีการเจรจาต่อรอง ลองคิดดูนะ ถ้าหากเป็นความจริง เวียดนามและมาเลเซีย คงจะไม่จ่ายค่าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดแพงขนาดนี้ จุดเริ่มต้นคือผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย และพวกบ้าคลั่ง ไม่ต้องการให้กัมพูชา แทนที่มวยไทย และเพิ่มกุนขแมร์ลงไปในซีเกม คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวเวียดนามครับ กัมพูชา กลายเป็นเจ้าภาพที่แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์ซีเกม ทัวร์นาเมนต์นี้ ถือว่าล้มเหลวในการจัดการแข่งขันซีเกม ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า ว้าว มันแพงเกินไปสำหรับซีเกม ราคาเกือบจะ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านในสกุลเงินของพวกเรา ฉันคิดว่าประเทศของฉัน คงจะไม่ต้องการซื้อลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดซีเกมในปีนี้เช่นกัน มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามครับ ในการแข่งขัน เอ เอฟ เอฟ Cup ครั้งล่าสุด แฟนบอลชาวไทยยังต้องขอบคุณ วี ที วี ของเวียดนาม ที่ได้ถ่ายทอดสดให้ได้รับชม เช่นเดียวกับซีเกมในครั้งนี้ พี่น้องชาวไทย โหลด วี ที วี Go กันแล้วหรือยัง คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า ระดับของไทยไม่ใช่ซีเกมอีกต่อไป แต่เป็นโอลิมปิกเกม ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามครับ กัมพูชาคิดว่าพวกเขา กำลังจัดการแข่งขันเอเชียนเกมอยู่หรอ มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวกัมพูชากล่าวว่า นึกว่าประเทศไทยเป็นประเทศร่ำรวยซะอีก <laughs> คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวเวียดนามครับ ส่วนที่เวียดนาม เกือบจะให้ชมฟรีด้วยซ้ำ ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวมาเลเซียกล่าวว่า รัฐบาลมาเลเซีย ดูจะใจกว้างมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ คงจะได้รับการสนับสนุนจากบุคคลที่สาม มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามครับ บางทีพวกเรา ควรจะยกเลิกรายการนี้ทิ้งไปซะ คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า นี่คือสัญญาณเริ่มต้นของความล้มเหลว ในการจัดการแข่งขันซีเกมที่กัมพูชา ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวกัมพูชาครับ คณะกรรมการจัดการแข่งขันซีเกมของกัมพูชา ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเจรจาค่าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดทางทีวี ค่าธรรมเนียมขั้นสุดท้าย จะถูกกำหนดโดยการเจรจาระหว่างเอเจนซี่และผู้ซื้อที่มีศักยภาพตามมูลค่าของตลาดและขนาดของผู้ชมที่คาดการ ค่าธรรมเนียม จะแตกต่างกันออกไปในแต่ละประเทศ มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวมาเลเซียกล่าวว่า กัมพูชา พร้อมที่จะเป็นเจ้าภาพซีเกมแล้วหรือยัง ไม่เห็นมีการโปรโมทอะไรเลย คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวเวียดนามครับ และเวียดนาม ซื้อลิขสิทธิ์ในราคาเท่าไหร่หรอ จากนั้นก็มีชาวเวียดนามเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า น่าจะเป็น วี ที วี Cap ซื้อในราคา หนึ่งแสน ถึง สองแสน เหรียญเท่านั้น แล้วก็มีชาวเวียดนามอีกท่านเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า ราคาต่ำกว่า เจ็ดพัน เหรียญ ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวกัมพูชากล่าวว่า ประเทศไทยและคนไทย ไม่ให้คุณค่ากัมพูชา ในการเป็นเจ้าภาพซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ถ้าหากประเทศนี้ ไม่ต้องการมาแข่งขันซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศกัมพูชา ได้โปรดออกไปซะ อย่าเข้ามาโจมตีเพื่อดิสเครดิตกัมพูชาเลย มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามครับ <laughs> กุนขแมร์ คือเหตุผลหลัก ของการตัดสินใจในครั้งนี้ คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวกัมพูชากล่าวว่า คนไทยไม่เข้าใจ ก็ไม่ต้องมาเข้าร่วมแข่งขันทุกชนิดกีฬาเลย ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามครับ ฉันคิดว่า พวกเขาควรจะเปลี่ยนจากชื่อซีเกมไปเป็นกัมพูชาโอเพ่นนะ มันช่างตลกสิ้นดีเลย มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า โห ราคา แปดแสน เหรียญ อย่างกับว่า มันเป็นลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดยูโรปาลีกสาขาอาเซียนเลย ที วี อาร์ ไอ ไม่ต้องไปซื้อลิขสิทธิ์มาถ่ายทอดสดนะ คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวเวียดนามครับ คนไทย เตรียมดาวน์โหลดแอป วี ที วี Go ได้เลย ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า หรือว่าอินโดนีเซียจะตามไทยไป ก็ไม่รู้สินะ มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามครับ แปดแสน ดอลลาร์สหรัฐ สำหรับค่าลิขสิทธิ์ซีเกม กัมพูชา พวกคุณกำลังคิดอะไรกันอยู่ คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า แปดแสน เหรียญเลยเหรอ ว้าว ราคามันไม่แพงเกินไปหน่อยเหรอ พวกเราจะได้รับประสบการณ์แบบไหนกับเงินจำนวนมากมายขนาดนั้น ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามครับ ฉันอยากให้ประเทศในอาเซียน ยกเลิกซีเกมไปเถอะ มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวกัมพูชากล่าวว่า พวกเราไม่ได้สนใจพวกคุณเลย ถ้าหากพวกคุณไม่เข้าร่วม พวกเราคงจะดีใจมาก <laughs> อย่าทะนงตนจนเกินไป คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า พวกเขากำลังจัดฟุตบอลโลกเวอร์ชันกัมพูชาอยู่ <laughs> ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวมาเลเซียครับ สามจุดห้า ล้านริงกิตเชียวเหรอ หรือว่ามีหลายชนิดกีฬา แต่ทำไม มันถึงได้เพิ่มขึ้นมากมายมหาศาลขนาดนี้ มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า จัดการแข่งขันครั้งแรก ก็ทำตัวแสบซะแล้ว <laughs> คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวอินโดนีเซียครับ โห แปดแสนเหรียญเชียวเหรอ บ้าไปแล้ว ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวมาเลเซียกล่าวว่า เป็นเงินที่ได้มาอย่างง่ายดายของเจ้าภาพ มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามครับ กัมพูชาใจร้ายมาก คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า ซีเกมที่กัมพูชา เป็นสถานที่พิสูจน์การเป็นแชมป์อย่างแท้จริง เพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่กัมพูชาจะเป็นเจ้าเหรียญทอง มันแตกต่างจากการที่เวียดนาม ไทย มาเลเซีย อินโดนีเซีย และฟิลิปปินส์เป็นเจ้าภาพ เส้นทางสู่เจ้าแห่งเหรียญทอง ความคิดเห็นท่านต่อมาก็ยังคงเป็นชาวอินโดนีเซียครับ มันเป็นเพียงแค่การแข่งขันระดับหมู่บ้านเท่านั้น มีเพียงแค่ฟุตบอล วอลเลย์บอล และแบดมินตันเท่านั้น ที่ได้รับความสนใจจากผู้ชมในอินโดนีเซีย มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามครับ จัดการแข่งขันครั้งแรก ก็มีลางสังหรณ์ซะแล้ว และคอมเมนต์ท่านสุดท้ายเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า ค่าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดมันแพงเกินไป ขอบคุณภาพประกอบการบรรยาย Photo Credit เค บี เอ็น News Plus On Sports and Owners ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวอาเซียนรุมสับเละ เกี่ยวกับค่าลิขสิทธิ์ซีเกม แปดแสน เหรียญ แต่เขมรอ้างไทยปล่อยเฟคนิวส์ หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ